ปูเรนติสาคะลัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย
เดี๋ยว เดี๋ยว มาถ่ายก่อน ถ่าย
เดี๋ยวมาด้วยกัน เร็ว
ผมถ่ายวิดีโออยู่
อ
ก่อนนะครับอาจารย์
อากาศไม่ค่อยดี
ก่อนครับ
มันเต็มตัว